เปิดตัวนี้กรอกน้ำให้ไหลออกจากปากปั๊มแค่นั้นครับนะ เติมไม่เยอะ แล้วก็มันจะไล่อากาศคนนี้คนนี้ผมไล่เรียบร้อยแล้วตอนแรกมันจะไม่มีน้ำเลยนะให้ตัวนี้ตัวเดียวครับนะ ตัวนี้ใช้ปั๊ม ตัวนี้ถ้าจะชาร์จแบตโทรศัพท์กลางวันเพื่อเรา มากลางไร่กลางนาแบตหมด
อืม อืม
งางตัวนี้เสียบชาร์จได้เลย
อ๋อมัน
อ่า ถ้าเป็นอะแดปถ้าผ่าอะแดปเตอร์เสียบชาร์จได้เลยพัดลมเป็นพัดลม Solar cell ก็เสียบใช้ได้เลย
จะไปแบตอย่างเดียวแบบอย่างนี้ได้ไหม
ถ้าเป็นไฟฟ้าธรรมดาเสียบไม่ได้
ใช้ได้แต่
มันต้องผ่านเพราะว่าพวกอะแดปเตอร์พวกแปลง
ใช้ได้แต่โทรศัพท์
อ่า
ชาร์จ
กำลังไฟมันไม่เท่ากันบ้าง
คือคล้ายๆความหมายของเขาก็คือว่าพื้นที่
โทรศัพท์มันใช้
เพราะมันมีตัวแปลง
ใช้พลังแสงอาทิตย์
อ่าใช่
เออ
เออ
ใช่
โทรศัพท์มันใช้เบ็ดน้อย
ถึง อืม
อันนี้เราก็ง้างเบรกเกอร์ปกติมันต้องไล่ก่อนนะนี่ผมไล่มาให้ละ
อืม อืม
อ่าเราดูนะ
นี่ดูไฟนี่
ผลลงไปหลบแล้ว
ไฟนี่ขึ้นเลยไฟนี่อืม
แต่นี่มันมันไม่ต้องไล่ ถ้าเราไม่ได้ย้ายไปไหนเราเราไม่ต้องไล่ไม้นะ
เออ
เราไม่ต้องกรอกนะ เราง้างเบรกเกอร์ได้เลย
พอมีหัวกะโหลกอยู่
มีมีหัวกระโหลกอยู่ข้างล่าง
เออ
แล้วก็เวลาพับนะ เวลาเวลาจะเก็บแผงเวลาจะเก็บแผงให้พยุงแบบนี้เลยนะครับพยุงให้สุดนี่เลย
เออ
นี่เลย
มาคิดแล้วสองเพลงมันก็ไหลแค่นี้
อ่า ครับเวลาจะกลางก็กลางก็กลางปกติเลย
อ๋อถ้าเราเอาจะเบาเอายกแข่งลงเนาะ
พูดถึงเวลาเก็บก็ก่อนเวลาเก็บ
อันนี้เวลาเก็บนะ
อ๋อ
เวลาเก็บให้ยก
ไอ้พวกเนี้ยแค่มือติดมันก็เบาแล้วนะเนี่ย
เออใบไม้อะไรร่วนใจมันยังเบาเลย
ใบซักสองใบยังไม่มียังไม่เบาเลยเด้ออยู่นู่นน่ะ
เพราะว่าตัวนี้มันใช้สามแผ่น
โกดลงมาเฉยไงนะ
ได้
เออ มันมีกระดึงเลยบอก
เราเอามือติดแค่นี้มันก็เบาแล้วนะ
มาเวลาลดลงอะ
ลดลงเราเราต้องพยุงให้ติดนี่เลย
เอออ๋อ
ในตัวนั่นนะ
ให้โชนเลย
นี่ไอ้ชนเนี่ยเออนี่มันจะเข้าแล้วคุณเลย
อย่างนี้เลยครับ
อ๋อ.